สวัสดีครับ พบกับผมกอกิจโคกหนองนานะครับผม วันนี้มานานะครับ มาที่นา มาดูนกกระเรียนนะครับ สูงไม่สูงน่าจะประมาณ130นะครับ ถ้าเขายืนเนี่ย130 140เลยนะครับ ตรงนี้ติดกับ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับ เดี๋ยวเขาตื่นแล้วพอ ผมจอดรถ ก็ตื่นแล้ว สูงนะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับนี่ผมถ่ายไกลไปนิดนึงนี่ซูมสุด ซูมเต็มที่แล้วครับ ก็เทียบกับนกไอ้น่ะพวก นกปากห่างนกไอ้ กินหอยกินปูอะ ประมาณ4 เท่านะ ถ้าตัวใหญ่ๆนะ4 เท่า5 เท่าเลยนะ เสาหลัก150เซนเนี่ย สูงกว่าเสานะ แต่เสาจะปักลงดินเนี่ยฮะเดินเขาเดินเนี่ยสูงกว่าเสาเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม